ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งวันนี้บ่าวต่ายไซเลาะ ก็ได้เวลา มาออกกำลังกายตอนเช้าด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เนาะก็เป็นวันสำคัญกับFC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ ครบรอบวันเกิด 19 ปีนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้ก็ หลายๆท่าน ก็เดินทางไปที่ม.ขอนแก่นนะครับ ไปร่วม อวยพรสุขสันต์วันครบรอบวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่วนบางท่านก็ รับชมออนไลน์ แล้วก็ส่งคำอวยพร ออนไลน์นะครับ บ่าวต่ายสายเลาะเองก็ ขออวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จ ใน อาชีพการงานนะครับ เป็นที่รักของ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ เป็นที่รัก ของคนไทยทั้งประเทศ และก็ทั่วโลกนะครับ ขอให้โด่งดังมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ ทำให้ทีมงาน ผู้ร่วมงานนะครับ ก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆครับ กับงานที่ทำแล้วก็สร้างสรรค์ผลงาน ให้ FC ทุกท่านได้รับชม ไปนานๆนะครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาอวยพร ครบรอบวันเกิดน้องอิง 19 ปีนะครับ แล้วก็มาเชิญชวน FC ทุกท่าน มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ก็นี่ครับบ่าวต่ายวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ก็มีเสื้อน้องอิง มาด้วยนะครับ ก็แขวนอยู่ที่จักรยานนี่แหละครับ ก็คือมาอวยพร birthday นะครับ Happy Birthday ของน้องอิงก็ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ ซึ่งบ่าวต่ายเองก็ปกติแล้วจะใส่เฉพาะไปงาน คอนเสิร์ตหมอลำของน้องอิงนะครับบ่าวต่ายก็จะใส่ ไปเฉพาะงานวันนี้ ก็พิเศษนิดนึงมาวิ่งครับ ก็เอาเสื้อมาด้วยนะครับ นี่แหละครับ FC น้องอิง ครับ พูดถึง FC น้องอิงครับเมื่อวานเนาะเมื่อวานพ่อกรรชัยไลฟ์สด ก็ ได้รวมยอดมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อวาน ครบ 700,000 นะครับ 700,000 ก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คือ FC ทุกท่านก็ยังสนับสนุนเนาะสนับสนุนน้อง เป็นกำลังใจให้น้องอยู่นะครับช่วงนี้น้องทำงานหนักมากนะครับ มีงานทุกวันนะครับ บางวัน2งานเดินทางวันหนึ่งนี่หลายร้อยกิโลนะครับ ก็ไปโปรโมทหนังด้วยนะครับ ไปทำกิจกรรม ในนามของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในนามของ ภาพยนตร์คายอ้อครับ คือน้อง ทำงานหนักนะครับ ก็ ขอเอากำลังใจ ช่วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ กับสิ่งที่ทุ่มเทลงไปทั้งแรงกายแรงใจนะครับ ก็ วันที่ 15 รอบสื่อมวลชนก็ได้ข่าวว่าโอ้ แฟนๆให้การตอบรับอย่างดีนะครับ ก็มีทั้งหมด บอสโจบอกว่า 7 โรงนะครับ แต่ว่าที่ เป็นสื่อมวลชนจริงๆเองประมาณ 2 โรงนะครับ ที่เหลือคือ ผู้ร่วม ครับ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ รอบสื่อมวลชนนะครับ ที่มีการตอบรับเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เปิด เป็นทางการนะครับ เป็นทางการสำหรับ แฟนคลับ FC ทุกท่าน ให้รับชมก็เริ่มฉายวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ บ่าวต่ายเองก็ ไปโหลดแอป ของโรงภาพยนตร์มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องดูรอบที่มันเหมาะสมเนาะเพราะคนทำงานก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับ แต่ไปแน่นอนครับ ภาพยนตร์คายอ้อ อยากไปดูทีมงานสาวน้อยนะครับ ทีมงานสาวน้อย แล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับ กับ การแสดงในบทบาทของ ภาพยนตร์ในคายอ้อนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ครับก็สนับสนุน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อาจจะมี โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ที่ 1 ประสบความสำเร็จ นะครับ ก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าบอสโจเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ ทำสุดนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ไม่ได้ทำกันแบบว่าอยากทำเพราะอยากทำนะครับนี่คือเมื่อจะทำแล้วต้องตั้งใจทำแล้วก็ทำให้มันถึงที่สุดนะครับ นี่นะครับคือจุดเด่นของบอสโจนะครับ เชื่อว่า ทุกท่านที่ไปดูไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับเดี๋ยว บ่าวต่ายก็ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ นี่นะครับน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้เสื้อของแท้นะครับ ไม่ใช่ของก๊อปนะครับ นี่ นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งรูปตรงนี้เลยนะครับ เสื้อที่คอปกตรงนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ของแท้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปวิ่งก่อนครับ ครับวันนี้ก็ทำภารกิจ ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ ก็สำเร็จภารกิจไปแล้วครับ ก็วิ่งวันนี้ประมาณ1ชั่วโมงครับ ก็พยายาม วิ่ง หนักๆนิดนึงนะครับก็ถือว่า หูอื้อเลยนะครับ วันนี้ก็จัดไปประมาณ 12 กิโลนะครับเดี๋ยวลองดูเวลาครับ ครับก็เวลานี่ครับวันนี้ประมาณ12กิโลครับ ประมาณ1ชั่วโมงครับ ครับก็12กิโล1ชั่วโมงเพจประมาณ 4.57 ครับ ก็ถือว่าเหนื่อยครับนานๆจะได้วิ่ง หนักๆนะครับ ถือว่าหูอื้อเลยนะครับ ก็ยังไงครับวันนี้วันที่13นะครับกรกฎาคม ก็ครบรอบวันเกิดน้องอิงที่ม.ขอนแก่นนะครับพ่อแม่ท่านใด เดินทางไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ไปร่วมฉลอง ครบรอบวันเกิดน้องอิงเพชรบ้านแพงครับส่วนท่านใดที่ไม่ได้เดินทางครับก็ติดตามในไลฟ์สดฟรีนะครับบอสโจบอกว่าไลฟ์สดฟรีนะครับวันนี้ ยก เป็นวันพิเศษให้น้องอิงนะครับ จัดเต็มที่ครับ ทั้ง ช่วงกลางวันเป็นการ ไหว้ครูนะครับไหว้ครูยกอ้อยอครูนะครับเป็นการไหว้ครูรวมศิลปินพ่อครูแม่ครูวงการหมอลำ ครับ ภาคอีสานนะครับแล้วก็ศิลปินแห่งชาตินะครับ วันนี้บอสโจ ถือว่าเป็นแกนนำหลักนะครับ ในการจัดงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับการ ไหว้ครูใหญ่แห่งปีนะครับแห่งปีของ ชาวหมอลำนะครับ นำโดย บอสโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก็ ส่งกำลังใจให้ทุกท่านครับส่วนบ่าวต่ายก็ ส่งกำลังใจทางออนไลน์นะครับเมื่อวาน100มาลัยนะครับไปกับพ่อการชัยครับยอดรวมก็ประมาณ 700,000 บาท ครับก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิงถ้าวันนี้ที่หน้างานนะครับยอดรวมคิดว่าบ่าวต่ายคิดว่าก็น่าจะหลักล้านนะครับเพราะว่าบ้านฮักต่างๆก็มีมาลัยกลุ่มย่อยอีกนะครับผมเชื่อว่าน่าจะหลักล้านนะครับถ้ารวมกันก็ดีใจกับน้องอิงครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็บ่าวต่ายสายเลาะ ก็ขอฝากช่องนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอก็กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ช่องบ่าวต่ายนะครับ ก็ FC น้องอิงด้วยกันนะครับ ก็สนับสนุนกันไปมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังตามศรัทธาครับ ก็ยังไงน้องอิงก็ เป็นไอดอลนะครับเป็นไอดอลแล้วก็เป็น ขวัญใจนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่น้องได้ไปครับก็สุดท้ายแล้วน้องก็ แจกจ่าย ช่วยเหลือนะครับให้ขวัญใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานอยู่เบื้องหลังอยู่ครับ ตามกำลังของน้องนะครับ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับของชาวศิลปิน ทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องอิงครับบ่าวต่าย FC น้องอิงครับแล้วก็ เชิญชวน พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ ฝากหนังเรื่อง คายอ้อนะครับ ก็ที่ พี่น้องชาวลาวก็จะมีไปฉายด้วยนะครับ บอโจว่ามี3โรงนะครับ ที่เวียงจันทร์นะครับแล้วก็อีกสักที่หนึ่งตรงไหนน่าจำไม่ได้ครับ ก็ฝากร่วมด้วยช่วยกันนะครับลองไปเบิ่งดูนะครับว่าคอมเมนต์ออกมาว่าเป็นแบบไหนครับ ฝีมือการกำกับการสร้างของบอสโจครับโจมนินโดยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ส่วนบ่าวต่ายก็ โหลดแอปมาแล้วนะครับโหลดแอปมาแล้วก็เดี๋ยว ดูว่าวันเวลาที่จะ เข้าไปชมวันไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ในช่องของบ่าวต่ายนี่แหละครับว่า เป็นอย่างไรครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแฮงครับแล้วเจอกันใหม่ในออนไลน์ ไลฟ์สดนะครับ วันครบรอบวันเกิดน้องอิงนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน บ๊ายบาย